โรงเรียนวัดห้วยกรวด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตสอง ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่หก ตำบลมะลวน อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยห้าสิบเอ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบแปด คน โดยมีนายชโลธรสังครุฑ ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนวัดห้วยกรวด กำหนดแนวทางวางแผนการบริหารจัดการ อาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมของโรงเรียน มีการดูแลและพัฒนาอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมของโรงเรียน ให้อยู่ในสภาพที่มั่นคง ปลอดภัย เหมาะสม พร้อมที่จะใช้ประโยชน์ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ สุขภาวะที่ดี และคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้เรียน โรงเรียนวัดห้วยกรวด ได้ให้ความสำคัญกับการจัดห้องเรียนที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน น่าเรียนน่าอยู่ มีการใช้เทคโนโลยีช่วยในการสอน ห้องเรียนสะอาด สวยงาม ปลอดภัย ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนวัดห้วยกรวด ได้จัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยกำหนดมาตรการป้องกันการแพร่ระบาด และเน้นมาตรการการปฏิบัติตามมาตรการความปลอดภัย หก มาตรการหลัก หก มาตรการเสริม และ เจ็ด มาตรการเข้มงวด เพื่อลดความเสี่ยงจากโควิด สิบเก้า ในสถานศึกษา มีการตรวจ เอ ที เค นักเรียน ครูและบุคลากรทุกคน ครูและบุคลากรได้รับวัคซีน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การจัดการเรียนการสอนในแต่ละวัน ทางโรงเรียนได้กำหนดแนวปฏิบัติดังนี้ เมื่อผู้ปกครองมาส่งนักเรียน นักเรียนเดินแถวผ่านประตูทางเข้าโรงเรียน โดยเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อยหนึ่งเมตร นักเรียนต้องผ่านจุดคัดกรอง เพื่อวัดอุณหภูมิร่างกาย จากนั้นเข้าห้องเรียน และทำความสะอาดเขตพื้นที่รับผิดชอบ กิจกรรมการเข้าแถวหน้าเสาธง นักเรียนเข้าแถวตามจุดที่โรงเรียนกำหนด โดยเว้นระยะห่าง และมีครูที่ปรึกษาควบคุมดูแล กิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียน ให้นักเรียนล้างมือก่อนเข้าห้องเรียน โดยมีเจล แอลกอฮอล์ บริการนักเรียนล้างมือก่อนเข้าห้องเรียน จัดโต๊ะ เก้าอี้ หรือที่นั่ง ให้มีการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล อย่างน้อยหนึ่งเมตร นักเรียนและครูทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ในสถานศึกษา ช่วงเวลาพักรับประทานอาหารกลางวัน จะมีครูควบคุมดูแล และนั่งรับประทานอาหารตามจุดที่เตรียมไว้ โดยมีการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล ก่อนนักเรียนกลับบ้านจะมีการตั้งแถวโดยเว้นระยะห่างจากการวางแผนของผู้บริหารโรงเรียน ร่วมกับคณะครู ผู้ปกครอง นักเรียน และหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ นำไปสู่การปฏิบัติในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อให้นักเรียน ครู และบุคลากรมีความปลอดภัย ทางโรงเรียนได้ดำเนินการตามมาตรการที่กำหนด เพื่อให้สามารถดำเนินการเรียนการสอนได้ อย่างมีประสิทธิภาพ และปลอดภัย